สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำวงจรอินวอเตอร์แปลงไฟฟ้าจาก 12 โวลต์เป็น 220 โวลต์ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ ซิงค์2อัน ทรานซิสเตอร์ชนิด NPN หม้อแปลง หลอดไฟ แล้วก็แบตเตอรี่จากรถมอเตอร์ไซค์ 12 โวลต์ ตัวต้านทาน 1K โอห์ม แล้วก็สายไฟ ต่อมาเราจะทำการบัดกรีกันนะคะ เราจะใช้ตัวต้านทาน 1K โอห์ม บัดกรีลงที่ขา 1 ของทรานซิสเตอร์ตัวที่ 1 และขาตรงกลางของทรานซิสเตอร์ตัวที่ 2 ต่อไปเราจะเอาตัวต้านทานอีกตัวหนึ่งมาบัดกรีกันนะคะ บัดกรีที่ขาตรงกลางของทรานซิสเตอร์ตัวที่ 1 และบัดกรีลงที่ขา 1 ของทรานซิสเตอร์ตัวที่ 2 ต่อไปเอาสายที่เตรียมไว้ไปบัดกรีเชื่อมกับขาที่เหลือของทรานซิสเตอร์ทั้งสองตัว ต่อไปเอาสายของหม้อแปลง 12 โวลต์ทั้งสองเส้นไปบัดกรี เส้นสีดำคือเส้น 0 โวลต์ สาย 12 โวลต์บัดกรีลงที่ขา 2 ของตัวแรก สายต่อไปบัดกรีลงที่ขาที่ 2 ของตัวที่ 2 ต่อไปทำการทดลองกันนะคะ ไฟบวกจะต่อที่สาย 0 โวลต์ ไฟลบจะต่อที่ขาของทรานซิสเตอร์ ไฟติดเท่ากับการทดลองนี้สำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ